เออ
เออไปรดน้ำต้นไม้นู่นรดต้นฝรั่งนู่น ไป ไปดิ
โอ๊ย ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงโคนมันอ่ะเออเทตรงโคนมัน
เนี่ย
ไปไปใกล้ๆต้นมันดิ เออเทเลย โอเคเออช่วยกัน ดูแลสวน สมาย แล้วสมายอ่ะ สมายรดน้ำได้ไหม
ทำไม ฮัลโหล
เอามาด้วยสิลูกเอาถังมาด้วย
เออ
เอาถังมาด้วย มาวางไว้ตรงนี้ เออ เติมน้ำ โอ้โหสมาร์ทช่วยป้าป่ารดน้ำต้นไม้เนี่ยนะ
ใช่มีต้นนู้น
เนี่ยน้ำมันมาไม่ถึงเราก็ต้องบรรทุกน้ำมาใช่ปะ รดน้ำต้นไม้สมาร์ทไปใส่ฝั่งนู้นนี่ลูก ใส่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเออมันจะได้ไหลไปทางนี้เอองั้นแหละโอเค อืม
ต้นนี้ด้วยผมเห็น
อืมช่วยกันทำงานเนาะ นี่เดี๋ยวเราต้องรดทุกต้นเลย สมาร์ทสมาร์ทก็ช่วยมาสามต้นแล้วสมาร์ทฝั่งนู้นที่ รดต้นมะม่วงไม่ใช่รดต้นหญ้าดิ เออต้นหญ้าไม่ได้ตังค์ นั่นแหละ
ต้นใหญ่ได้ตังค์เหรอ
ใช่สมาร์ทอยากได้ตังค์เยอะเหรอ
ใช่
อ๋อช่วยช่วยกันทำงานนะ โอเค ยกมานู่นหมูอยู่นู่น นู่น ไปหมูนู่น ไปไหนอะ
หมู
หมูอยู่นี่ นี่ นี่หมูอยู่นี่ทำไม
นี่เหรอ
นี่หมูอยู่นี่ เออ
นี่เหรอ
ใช่ เออ โอเค เอาไกลๆไกลๆ เออเอองั้นแหละเอาหมูกินแล้ว เออแรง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 เออ โอ้ย ยอดเยี่ยมไปเลย เออเอาระวังระวังระวัง โอ้โห โอเคแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวหมูกิน thank you thank you สมาย ด้วยนะ สมาย สมายชอบไหม สมายชอบไหม ชอบไหม ชอบมาก <laughs> ไปแล้ว
งาปิ้วงาปิ้ว
โอ้จูเนียร์มันเบื่อแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห พอแล้วเดี๋ยวหมาคอหัก
ปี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 
ปีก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 
โอ้โหย โอ้โหย สกายสมาร์ทสมายสกายสมาร์ทสมายครับ
นะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ครับ เล่นเกมกันอยู่
แอบเล่นใช่ไหม เฮ้ย ไปอาบน้ำเลย
แล้วก่อนทำไมไอ้
เย็นแล้วนะ หนาวแล้วด้วย
น้องบอกรอก่อน